อายก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวันนี้เนี่ย เรานะคะมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox อย่างใน map ที่มีชื่อว่า Fate Zero กันอีกแล้วนั่นเองสำหรับในส่วนของคลิปวันนี้นะคะ ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยเนาะ
อะฮิอะฮิอะฮิ
ใช่แล้วค่ะก็ในส่วนของคลิปเมื่อวานนี้เนี่ยเรานะได้ทำการรีวิวแล้วก็สอนวิธีการทำเจ้าตัวละครเอมิยะชิโร่ไปแล้วนะคะ ในส่วนของคลิปวันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำการสอนวิธีการทำแล้วก็รีวิวตัวละครที่มีความเกี่ยวข้องกับไอ้เจ้าตัวชิโร่ซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยจะมีชื่อว่าคิริซึงุเอมิยะนะคะทุกคน ในส่วนของการรีวิวแล้วก็วิธีการทำนั้นจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราเนี่ยพาไปดูพร้อมกันเลย แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปชมกันนะคะ ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเนาะเพื่อที่จะได้รับข้อมูลการลงคลิปก่อนใครด้วยนั่นเอง แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ามาจอย Discord ของทางเรา สามารถเข้ามาจอยกันได้นะคะ เดี๋ยวจะทำการทิ้งลิงก์ Discord เอาไว้ที่ใต้ description แล้วก็ชุมชน YouTube ก็อย่าลืมเข้ามาจอยกันแล้วไปแนะนำตัว เพื่อที่จะได้รับยศกันด้วยนะคะทุกคน โอเคก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปสอนวิธีการทำไอ้เจ้าตัวคิริซึงุเอมิยะ แล้วก็รีวิว skill กันเลยดีกว่าว่าไอ้เจ้าตัวละครตัวนี้จะเป็นอย่างไรแล้วจะดีหรือเปล่านะคะทุกคน โอเคทุกคนก็ในส่วนของการรีวิวแล้วก็การทำเจ้าตัวเอมิยะคิริซึงุขอทำการเรียกสั้นๆว่าคิริซึงุแล้วกันนะคะทุกคน ในส่วนของไอ้เจ้าวิธีการทำตัวละครตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะง่ายกันเลยทีเดียวนะคะ มันก็ไม่ได้ยากอะไรมากเนาะ อย่างแรกเลยทุกคนต้องหาไอ้เจ้าตัวไอเทมที่มีชื่อว่าเลเจมกันอีกแล้วนะคะ มันจะมีโอกาสสุ่มได้ไอ้เจ้าตัวเอมิยะคิริซึงุอยู่ด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ในส่วนของไอ้เจ้าตัวละครคิริซึงุตัวนี้เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 skin นะคะ skin แรกเนี่ยจะเป็น skin ที่มีชื่อว่าโจ๊กเกอร์นะ ในส่วนของ skin โจ๊กเกอร์เนี่ยมันมาจากในอนิเมะเรื่อง Persona 5 นะคะ ในส่วนของตัวละครตัวนี้จะมีโอกาสออก 2.5%ที่จะได้รับมาเนาะ แล้วก็อีก skin หนึ่งเนี่ยจะเป็น skin ที่มีชื่อว่าอายาโนะโคจินะคะคุณผู้ชมจากอนิเมะที่ชื่อก็ค่อนข้างจะอ่านยากนิดนึงอะนะคะ ก็ให้ดูว่ามันชื่อว่าอายาโนะโคจิแล้วกันเนาะสำหรับในส่วนของไอ้เจ้าตัว skin ตัวนี้นะคะ ในส่วนของ skin อายาโนะโคจิตัวนี้เนี่ยจะมีโอกาส 0.25%ที่จะได้รับมาซึ่งโอกาสเนี่ยค่อนข้างจะยากมากๆกันเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชม โอเค แล้วก็ในส่วนของการโน้ตนะคะได้ทำการบอกเอาไว้ใน trailer เอาไว้ด้วยว่าไอ้เจ้าตัวคิริซึงุเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มี skin นะคะ ก็จะได้รับความสามารถที่เป็นอวตารของเราบน Roblox เลยอย่างเช่นอันนี้เลยค่ะคุณผู้ชมที่เราได้มาเนาะไม่มี skin ก็เลยได้มาเป็นตัวละครของเราจริงๆบน Roblox อวตารเลยนะคะโอเคแต่เราเนี่ยจะพาทุกคนไปดูในส่วนของการโจมตีของมันกันก่อนละกันนะคะ โดยเฉพาะการโจมตีแบบปกติให้ดูกันก่อนละกันว่าจะเป็นอย่างไรนะคะทุกคนเดี๋ยวให้ดูโจมตีกับไอ้เจ้าตัว Parry Dummy ละกัน เดี๋ยวดูซิอะโจมตีปกตินะคะทุกคน นี่ อันนี้มันเป็นแบบ parry dummy มันไม่ใช่ dummy ปกติอะต้องไปทำการรีวิว dummy ปกติตัวนี้ฮะ โอเค มาโจมตีปกติให้ดูแล้วกันเนาะ หนึ่ง สอง โอเค ให้ดูอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะคะทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค การโจมตีปกติก็จะคล้ายๆกันเนาะ damage 2.5 ประมาณ 4 ครั้ง แล้วก็ damage ตอนสุดท้ายเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 5 และทำให้ศัตรูเนี่ย knock back อีกด้วยเนาะ ให้ดูอีกสักรอบหนึ่งละกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ครั้งสุดท้ายฮะ ครั้งที่ 5 ทำให้ศัตรู knock back กระเด็นออกไปด้วยนั่นเอง โอเค แล้วเราเนี่ยจะมาทำการอธิบายพวกสกิลแรกกันก่อนเลยละกันนะคะสำหรับในส่วนของสกิลแรกของไอ้เจ้าตัวคิริซึงุเนี่ยจะเป็นสกิล E ที่มีชื่ออ่านว่า UC นะคะ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยเนาะสำหรับในส่วนของสกิล E ตัวนี้เนี่ยไอ้เจ้าคิริซึงุจะทำการดึงอูซี่ปืนอูซี่ใช่ใช่ทำการดึงปืนอูซี่ของเขาออกมานะคะ และทำการยิงกระสุนนัดหนึ่งนะคะไปยังศัตรู จะทำการสร้างความเสียหายอย่างมากและทำให้ในส่วนของผู้ศัตรูเนี่ยมีความมึนงงอีกด้วยเนาะอ่ะให้ดูแล้วกันว่าเป็นอย่างไรนะคะสกิลนี้เดี๋ยวขอทำการลองโจมตีแบบระยะกลางดูแล้วกันว่าเป็นอย่างไรนะคะสกิล E นี่เลยก็ในส่วนของการใช้สกิล E เนี่ยจะมีการใช้ปืนอูซี่ออกมานะคะ cooldown เมื่อกี้ดูไม่ทันน่าจะประมาณ 15 วินาทีได้มั้งทุกคนเดี๋ยวให้ดูอีกสักรอบนึง ในส่วนของวิธีการยิงไอ้เจ้าตัวสกิล E เนี่ยต้องเอาไอ้เจ้าเมาส์นะคะชี้ไปที่ศัตรูที่เราต้องการที่จะยิงแล้วก็กดสกิล E ไปเนาะให้ดูอีกสักรอบนึงนะคะทุกคนหนึ่งสองสามนี่เลย โอเค cooldown มันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 20 กว่าวิได้นะคะเมื่อกี้ แล้วก็ในส่วนของ damage เนี่ยมันจะมีตัวอักษรตัวเล็กๆตามนัดเลยนะ แต่มันเร็วเนาะ แล้วก็ตัวอักษรมันค่อนข้างจะเล็กด้วย เดี๋ยวขอทำการซูมใกล้ๆดูซิว่า damage มันเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะคะทุกคน เวลายิงเนี่ยจะมีเสียงปืนออกมาให้ด้วยนะคะ โอเค มาสามสองหนึ่งชึบ 0.33 ได้นะคะคุณผู้ชมก็ค่อนข้างที่จะแบบว่า ก็ไม่ได้เยอะมากอะไรขนาดนั้น แต่ถือว่ายิงรัวมากๆนะคะสำหรับในส่วนของสกิล E ของคิริซึงุนั่นเอง โอเคสำหรับในส่วนของสกิลที่ 2 ของคิริซึงุเนี่ยจะเป็นสกิล R นะคะสกิลนี้จะมีชื่อว่า Contender นั่นเอง ในส่วนของสกิล R ตัวนี้ไอ้เจ้าคิริซึงุจะทำการดึง Contender ออกมา และทำการยิงใส่ศัตรูหนึ่งครั้ง สร้างความเสียหายระดับปานกลางเนาะ แล้วก็ศัตรูเนี่ยจะมีความมึนงงเนื่องจาก Origin Bullet ทำให้เราเนี่ยสามารถโจมตีพวกมันได้ด้วยนะ ในส่วนของ Contender เหรอ ไม่มั่นใจนะคะว่าคืออะไรนะ เพราะว่าไม่ได้รู้เรื่อง Fate ด้วย ก็ใครที่รู้บอกได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมาลองดูพวกสกิลให้ดูพร้อมกันเลยละกันว่าเป็นอย่างไรนะคะ สกิล R นะชรึบ อ่ะ Contender ในส่วนของ cooldown นะคะ จะมีอยู่ที่ประมาณ 30 กว่าวิได้นั่นเอง ยิงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะคะทุกคนเดี๋ยวให้ดูอีกสักรอบหนึ่งนะ มันยิงแค่นัดเดียวแต่น่าจะรุนแรงหรือเปล่า แล้วก็เมื่อกี้ถ้ายิงไปเนี่ยเหมือนจะทำให้ศัตรูเนี่ยมึนงงได้อีกด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวรอ cooldown ของมันสักพักหนึ่งแล้วกันนะคะเดี๋ยวเราจะให้รีวิวทุกคนดูอีกสักรอบหนึ่งสำหรับในส่วนของสกิล R นะคะ โอเค แล้วก็จะดู damage ด้วยว่ามันประมาณเท่าไหร่นะคุณผู้ชม สามารถยิงได้ระดับตรงกลางก็ได้เหมือนกันเนาะ โอเค 3 2 1 สกิล R damage เนี่ยเข้าไปถึง 5 เลยนะทุกคนแต่ยิงได้แค่นัดเดียวเท่านั้น ก็ต้องทำการเล็งดีๆด้วยเนาะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยอาจจะแบบยิงไม่โดนก็ได้นะคะ การยิงปืนมันค่อนข้างจะเล็งยากอยู่พอสมควรนะเพราะว่าต้องใช้ไอ้เจ้าเมาส์เนี่ยเล็งไปด้วยนั่นเอง โอเคฮะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของสกิลที่ 3 ของไอ้เจ้าตัวคิริซึงุเนาะซึ่งสกิลนี้เนี่ยจะมีชื่อว่าสกิล Z Double Accel นะคะทุกคน ในส่วนของสกิล Z เนี่ยไอ้เจ้าคิริซึงุเปิดใช้งานการเปลี่ยนแปลงเวลาเร่ง2เท่าแล้วก็ทำการเพิ่มความเร็วร่างกายของไอ้เจ้าตัวละครตัวนี้นะคะ จนถึงจุดที่เขาเนี่ยสามารถหลบความสามารถหรือว่าหลบการโจมตีได้นั่นเอง แล้วก็ในส่วนของศัตรูเนี่ยจะไม่สามารถโจมตีเรากลับได้ถึง 5 วินาทีด้วยกัน แต่อย่างไรก็ตามนะคะสิ่งนี้เนี่ยจะส่งผลเสียต่อร่างกายของเราด้วยเนาะ ดังนั้นเนี่ยเขาเนี่ยก็จะทำการสูญเสีย1 HP นะคะทุกครึ่งวินาที ก็เหมือนจะสูญเสียในส่วนของไอ้เจ้าตัวเลือดของเราตรงนี้นะคะทุกคนทุกๆ1 HP นั่นเอง ก็เดี๋ยวเราจะลองดูกันค่ะว่าเจ้าสกิล Z เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะ เดี๋ยวเรารอ dummy ตรงนี้เกิดละกัน โอเคสกิล Z เป็นยังไงเอ่ย นี่แน่มันก็จะค่อยๆเสียไปเรื่อยๆ cooldown เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 25 นะคะทุกคน ในส่วนของสกิลนี้เนี่ยจะสามารถเอาไว้หลบหลีกการโจมตี แล้วก็แบบจะโจมตีไม่เข้าด้วยเนาะ แต่ว่ามันจะลดเลือดของเราไปทุกๆ 1 HP นั่นเองค่ะทุกคน แต่เราไปลองดูกับไอ้เจ้าตัวผู้ mage ดูซิว่าถ้ามันโจมตีเรากลับแล้วเนี่ย จะเป็นอย่างไรนะคะมันจะกันได้จริงๆหรือเปล่าเนาะ เออ น่าสนใจเดี๋ยวทำการพาทุกคนไปดูพร้อมกันเลยละกัน อ้าว โอเค ตอนนี้คือกำลังโจมตีตัวนี้อยู่นะคะทุกคน มามามาลองดูซิว่าจะเป็นอย่างไร นี่ยิงมาแล้ว สกิล Z ไปหน่อย อ่ะ ยิงมา ไม่โดนอะไรเลยนะคะทุกคน damage เฉยเมยมากๆ แต่มันจะลบในส่วนของเลือดของเราไปเพราะว่าเป็นสกิลเนาะ อ่ะ เห็นไหมอ่ะ อันนี้คือโดนแล้วเพราะว่าสกิล cooldown ของไอ้เจ้า Double Accel Skill Z เนี่ยได้หมดไปแล้วนะคะ มันก็ต้องรอเนาะ เพราะว่าในส่วนของสกิลนี้เนี่ยมันถือว่าเป็นอะไรที่ดีอยู่เหมือนกันนะ หลบการโจมตีได้ทุกอย่างเลย แต่ว่าได้เพียงแค่ 5 วินาทีเท่านั้นนะคะทุกคนสำหรับในส่วนของสกิล Z นี้เนาะ โอเค สกิลต่อไปของไอ้เจ้าตัวคิริซึงุเนี่ยจะเป็นในส่วนของสกิล X กันนั่นเอง สกิล X นี้เนี่ยจะมีชื่อว่า Combat Knife นะคะ ในส่วนของ Skill X Combat Knife เนี่ยจะมีการเพิ่มอาวุธมีดออกมานะทุกคน เดี๋ยวขอทำการอธิบายตัวนี้ดีกว่าเดี๋ยวเสียงมัน แทรกเข้ามานะคะ โอเคสำหรับในส่วนของ skill X นะคะ ทุกคนไอ้เจ้าตัวคิริซึงุจะทำการดึงมีดของเราออกมานะคะ แล้วก็ทำการปาใส่ในส่วนของศัตรูทำให้ในส่วนของศัตรูเนี่ยเกิดความเสียหายเล็กน้อยเนาะ การปาในครั้งนี้เนี่ยจะทำการปาอย่างรวดเร็วนะคะทุกคน แล้วก็ทำการฟันได้ค่อนข้างอย่างรวดเร็วอีกด้วย ในส่วนของศัตรูเนี่ยถ้าเรา skill X นี้เข้าไปเนี่ยจะทำให้เกิดความมึนงงเนาะ แล้วก็เหมือนจะมีการขยาย combo ของเราเกิดขึ้นด้วย มันเป็นอย่างไรต้องขอพาทุกคนไปดูพร้อมกันแล้วกันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรเนาะ โอเค skill Z ใช่ไหมคะเมื่อกี้ เอ้ย skill X สิ skill X มา 3 2 1 นี่แน่ Combat Knife cooldown จะอยู่ที่ประมาณ 15 วินาทีได้นั่นเองนะคะทุกคน ถือว่าในส่วนของ cooldown เนี่ยค่อนข้างจะไวอยู่พอสมควรนะ เดี๋ยวให้ดูอีกสักรอบนึงแล้วกันนะคะ ทุกคนว่าเป็นอย่างไรเนาะ skill X นี่แน่ damage เข้าไปนะคะจะอยู่ที่ประมาณ 5 ถือว่าใช้ได้เลยนะคะสำหรับในส่วนของ skill X คิริซึงุเนาะ โอเค ต่อไปจะเป็นในส่วนของ skill C นะคะ Side Kick นะคะไอ้เจ้าตัวคิริซึงุเนี่ยจะทำการเตะคู่ต่อสู้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ทำการ knock them นะคะ หรือว่าทำการกระแทกในส่วนของศัตรูนะคะ คุณผู้ชมสร้างความเสียหายได้ค่อนข้างระดับปานกลางนั่นเองเนาะเดี๋ยวให้ดูเลยว่าเป็นอย่างไร skill C นะทุกคน 3 2 1ไอชึบ นี่แน่ damage เข้าไปถึง 10 เลยนะ คุณผู้ชมจะเป็นการเตะไปเนาะ damage เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 10 cooldown อยู่ที่ประมาณ 10 กว่าวิได้นะทุกคน ถ้าไม่เห็นเมื่อกี้เดี๋ยวขอทำการโชว์ให้ดูอีกสักรอบนึงละกัน ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ skill C นะ 3 2 1ชึบนี่เตะเข้าไป cooldown อยู่ที่ประมาณ 15 วิได้นั่นเอง โอเคนะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของ skill Ultimate แล้วนั่นเองของไอ้เจ้าตัวคิริซึงุนะคะ skill Ultimate ตัวนี้เนี่ยเป็น skill V จะมีชื่อ skill ว่า Rocket Launcher นะคะ เป็นแบบ Offensive ด้วยเนาะสำหรับในส่วนของ skill V คิริซึงุเนี่ยจะทำการดึงในส่วนของไอ้เจ้าตัว Rocket Launcher ออกมานะ แล้วก็ทำการยิงกระสุนใส่ศัตรู แล้วก็ถ้ามันเกิดการแบบ connect หรือว่าเชื่อมต่อกันเนี่ยจะสร้างความเสียหายได้ค่อนข้างเป็นวงกว้างเลยนะคะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยมีความมึนงงอีกด้วยเนาะ โอเค จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูพร้อมกันเลยละกัน แต่เรารอให้ <laughs> คนนี้แบบตีก่อนละกันเนาะ แล้วก็จะให้ดูด้วยว่าเป็นอย่างไร โอเคฮะ นี่ โอเค เดี๋ยวให้ดูนะคะ skill V 3 2 1 Rocket Launcher cooldown นะคะจะอยู่ที่ประมาณ 170 กว่าวิได้ ซึ่ง <laughs> ถือว่านานมากๆนะคะทุกคนต้องบอกไว้ก่อน Rocket Launcher แต่ damage เมื่อกี้คือน่าจะไม่โดนนะคะ อาจจะต้องเอาเมาส์เนี่ยชี้ไปให้มันตรงพอดีเป๊ะๆกับศัตรูเลย แต่ต้องขอทำการลองดูอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะคะ ว่าการโจมตีการยิง Rocket Launcher ไปจะเป็นอย่างไรนะทุกคน โอเค ทุกคนมา cooldown เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยพอดีเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูอีกสักรอบหนึ่งว่าจะเป็นอย่างไรเนาะสำหรับในส่วนของ Skill Ultimate 3 2 1 Skill V โดนไหมคะเนี้ย นี่แน่หนึ่งฮิตหูทั้งเสียงดังแล้วก็ damage <laughs> นี่คือแบบรุนแรงอยู่พอสมควรนะคะทุกคน ไม่มั่นใจว่า damage เนี่ยมันประมาณเท่าไหร่แต่น่าจะเยอะแน่นอน จากตอนแรกเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเมื่อกี้เลือดสีเขียวอยู่เลยตอนนี้คือเลือดเหลืองแล้วนะคะทุกคน ถือว่าใช้ได้เลยแต่ cooldown มันค่อนข้างจะนานมากๆเลยนั่นเอง โอเค แล้วก็ในส่วนของคลิปเมื่อวานคือให้ลืมให้ดูเป็นพวกแบบ stat อะไรอย่างงี้เนอะว่าเออไอเจ้าตัวในส่วนของตัวละครเรื่อง Fate ใน map นี้เนี่ยมันควรจะมีค่าพลังอะไรยังไงเนาะกดตัว M ขึ้นมาเดี๋ยวเราจะพาไปดู stat นะคะไอเจ้าตัวคิริซึงูเนี่ยจะมีค่า strength ระดับ C endurance ความทนทาน A แล้วก็ค่า agility อยู่ที่ A เลยนั่นเองนะคะคุณผู้ชมประมาณนี้นะสำหรับในส่วนของค่า stat ของไอ้เจ้าตัวคิริซึงุนั่นเอง โอเค คุณผู้ชมก็จะมีด้วยกันแค่ประมาณนี้เลยค่ะสำหรับในส่วนของการรีวิวเนาะก็สำหรับใครในที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองนะคะทุกคนก็ต้องบอกไปก่อนนะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างจะทำได้ง่าย แล้วก็ถือว่าค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวเนาะโอเคสำหรับในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นการรีวิวตัวอะไรใน map Fate/Zero อีกก็สามารถพิมพ์มาที่ใต้คอมเมนต์เลยสำหรับใครที่อยากจะดูตัวละครไหนนะคะ ในเกมนี้เนาะโอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องขอลาทุกๆคนทุกๆท่านกันไปก่อนละกันนะคะเอาไว้เจอในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับผม